ร้อยเรื่องเมืองไทย
ด้วยพระราชปณิธานจะกอบกู้บ้านเมือง ให้กลับฟื้นคืนสู่ความสงบสุขร่มเย็น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสละพระกำลังกายและพระสติปัญญา สร้างกรุงเทพพระมหานครให้เป็นราชธานีแห่งใหม่ของชนชาวไทย เมื่อบ้านเมืองสงบสุขปราศจากศึกสงคราม ทรงมีเวลาทำนุบำรุงพระราชอาณาจักรให้มั่นคงเข้มแข็ง สร้างขวัญกำลังใจแก่อาณาประชาราษฎร์ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการปกครองเป็นระเบียบแบบแผน จัดตั้งหน่วยงานกรมกองราชการ และทรงแต่งตั้งผู้มีความรู้ความสามารถ เข้ารับราชการในตำแหน่งต่างๆ ทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ชำระพระราชกำหนดกฎหมายแม่แบบด้านตุลาการ ที่ดำรงสืบมาอีกกว่าหนึ่งร้อยปี มีพระราชศรัทธาแรงกล้าในบวรพุทธศาสนา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สังคายนา ชำระพระไตรปิฎก พร้อมทั้งอรรถกถา ฎีกา ณ วัดมหาธาตุ ทรงให้สร้างหอพระมณเฑียรธรรม เก็บรักษาพระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา การปกครองคณะสงฆ์ที่ย่อหย่อนก็กลับคืนสู่ปกติ ทรงสถาปนาพระอารามให้เป็นสถานที่จำพรรษาของพระสงฆ์ และสถานอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่อาณาประชาราษฎร์ พระมหากรุณาธิคุณแผ่ไพศาลไปยังนานาประชาชาติในพระราชอาณาจักร มีพระบรมราชานุญาตให้ชนต่างชาติต่างศาสนา ตั้งชุมชนประกอบศาสนกิจอย่างเสรี ทั้งยังพระราชทานที่ดินให้สร้างศาสนสถาน สำหรับประกอบศาสนพิธีตามลัทธิความเชื่อ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดคลองรอบพระนคร เรียกว่าคลองรอบกรุง คลองหลอดใช้เป็นคูเมืองและเส้นทางคมนาคม ขุดคลองมหานาคสำหรับชาวพระนคร ประชุมเล่นเพลงและสักวาในหน้าเทศกาลเหมือนครั้งกรุงเก่า ทรงส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม ตลอดรัชสมัยอันยาวนาน พระนครสงบสุขร่มเย็นเป็นรากฐานความเจริญสืบเนื่องต่อมา จนตราบปัจจุบัน
ร้อยเรื่องเมืองไทย